วัสดีครับผม พบกับผมเซียนจ่อยครับผมมามื้อนี้เซียนจ่อยสิพามา ออกแนวใหม่ <laughs> นี่ครับผม กับ นี่ครับ สิพามาลองนั่งยิงปลาเบิ่งครับเพราะว่าอากาศหนาวอยู่เพชรบูรณ์หนาวได้สองมื้อแล้วครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นรอชมนำกันครับว่าสิมีผลงานบ่ครับมื้อนี้ว่าสิยิงถึกบ่ครับผม <laughs> เดี๋ยวไปรอลุ้นรอชมนำกันครับสำหรับไม้มื้อนี้กันน้องเกาะคือเก่าครับผม เดี๋ยวไปรอลุ้นรอชมนำกันครับว่าสิมีผลงานให้ได้รับชมบ่ครับผมเมื่อกี้ผมสำรวจไม้คร่าวๆกะ พอมีป่าฟูอยู่นะครับก็เลยต้อง มาลองครับผมอากาศมื้อนี้ก็เย็นได้ครับแต่ยามมื้อเว้นร้อนยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเริ่มเย็นลงแล้วครับเพชรบูรณ์เย็นได้สองมื้อแล้วครับผม ไปบ่เว้าหลายอย่าห่างขึ้นไปลุ้นไปชมนำกันเลยครับผมไป อยู่ใกล้ๆก็มีนะครับ รออยู่ใกล้ๆแต่ว่าใส่บ่ใหญ่ใส่ใส่ส่ำที่ผมยิงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมรอยิงแบบว่าใส่ใหญ่ๆดีกว่า ยังอยู่ข้างหน้าครับเสียงรถเกี่ยวก็ดังแน่ครับต้องขอโทษขออภัยครับเพิ่นเกี่ยวเข้าข้างหลัง ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งภาพงามๆอยู่เสียงดีๆอยู่แต่ก็ <laughs> ตามนั้นแหละครับ ช่วงเกี่ยวข้าว ได้ใหญ่สุด นิ่งๆกันแน่ ไปแล้วครับไปแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปแล้ว โอ้ โอ้รู้ถึงโอ้โอ้แหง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 โอ้โอ้ไปเลยครับ ไปนี่ ไปเร็วไปเร็วสาวสาวสาว สาวสาว โอ้ยนี่นี่ครับโอ้โอ้โอ้ยสาวสาวสาวเลยสาวเลย สาวเลย สาวสาว ติดหางครับติดหางโอ้ ของแล้ว ใส่ไหนบ่ โอ้ ใหญ่อยู่ครับใส่ใหญ่อยู่เรียบร้อยห้อยแล้ว ถ้าห้อยแบบนี้ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นจากการยิงไปโดนแล้วเอ้ย นี่โอ้โห เป็นไดครับเหี้ย ไงก็ตัวนั้นเมื่อกี้ดีครับ อีกเลยใช่อะ สวยงามแฮงครับ ไปขออนุญาตเอาปลาไปเก็บกันครับผมเราไปนั่งหม่องเก่าเลยขึ้นหม่องเก่าเลยครับผมไป